สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ ยินดีกลับเข้าสู่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทย ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนั้น จะมีเหรียญกษาปณ์ผ่านมือพ่อแม่พี่น้องค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วที่สำคัญหลายๆ ครั้งพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด จะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญกษาปณ์ที่อยู่ในมือของพ่อแม่พี่น้องมีราคานะครับ บางเหรียญก็มีราคาหลักสิบบาท บางเหรียญก็มีราคาเท่าหน้าเหรียญ บางเหรียญก็มีราคาหลักร้อย หลักพัน จนถึงหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับ ซึ่งทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะมาบอกกล่าว แล้วก็จะมาให้เห็นนะครับว่าชี้ให้เห็นนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาแล้วก็เหรียญไหนที่มีราคาสูงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับ เพื่อที่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะได้มีกำลังใจในการหาข้อมูลข่าวสารดีๆ มาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมานำเสนอเกี่ยวกับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญธรรมดาไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยเพียงแค่ดูพศก็บอกได้เลยนะครับว่าราคาสูง ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ครับสำหรับเหรียญจะเป็นเหรียญสิบบาทของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งจะเป็นเหรียญที่เขาเรียกกันว่าเหรียญเศียรเล็กนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีอักษรรัชกาลที่เก้าแล้วก็มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในหน้าเหรียญสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับสำหรับเหรียญปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสอง ก็ต้องบอกกับลุงป้าน้าอาว่ามีราคาสูงมากกว่าหน้าเหรียญมากๆแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ส่วนด้านในของเหรียญนะครับจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณด้านล่างก็จะมีเลขบอกนะครับเลขสิบบาทภาษาไทยแล้วก็อาหรับิกนะครับส่วนด้านบนจะมีจุดสามจุดตรงนี้แล้วอีกจุดหนึ่งรวมเป็นสี่จุดบริเวณนี้จะมีลักษณะเป็นอักษรเบลนะครับว่าสิบบาท มีคำว่าประเทศไทยแล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ ก็บอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าเหรียญนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญมากๆนะครับเหรียญนี้ราคาจะอยู่ที่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้เลย หรือว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็จะอยู่ที่ สามสิบบาทห้าสิบบาทนะครับแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่สักห้าสิบบาทได้แล้วเพราะว่าทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยได้เหรียญนี้มาเมื่อตอนต้นปีปลายปีที่แล้วนี่นะครับได้มาอยู่สามสิบบาทตอนนี้น่าจะขึ้นมาห้าสิบบาทแล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับได้รับเหรียญมาและเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ สังเกตแค่พศตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็มีราคาถ้ามีหนึ่งเหรียญสองเหรียญก็หลักร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องทอนเข้าไปเนี่ยสิบบาทก็คือสิบบาทแค่สังเกตพศราคาก็สูงนะครับถ้ามีมากก็รวยมากเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นี่คือข้อมูล ข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนำมาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับวันนี้มีสั้นๆนะครับหากพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวสงกรานต์แล้วเดินทางกลับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ